ดอกแค่นะดอกแค่นะไม่ได้ดอกกองนะ
แต่ว่า ตอนนี้เมืองไทยเรายังไม่มี
ดอกไหม
ถ้าเกิดพี่ทำโทรศัพท์พังตอนนี้โทรศัพท์พี่อาจจะมี
又不是，
又不是我的。
心念不空，我能灭诸有毒，无假是心海底，你坠落。
อ่าปูดองนะปูตงปูตงปูดองนะปูตงปูดองสมัยก่อนนะคะที่นี่นะคะก็คือว่าเอ่อเป็นทุ่งนาหมดเลยนะเป็นทุ่งนาหมดเลยนะคะเอ่อเริ่มตั้งแต่ปีเอ่อหนึ่งเก้าเก้าเอ็ดเอาหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดนะคะถึงจะพัฒนา นะคะอันนี้สมัยก่อนต่างชาติจะช่วยทำนะแต่พอดีมีปัญหาหน่อยก็ต่างชาติก็กลับจีนก็ทำเองนะคะแล้ววิศวกรก็ไม่รู้ว่าต้องทำยังไงนะคะเอ่อพอดีวิศวกรก็เห็นเด็กน้อยอ่ะกำลังติดโซอยู่นะมันก็มีเศษไม้ใช่ไหมไม้ไม้อ่ะเอ่อเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวอยู่เขาก็เริ่มคิดนะคะถ้าเราทำสะพานเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวแล้วก็ค่อยข้ามแม่น้ำไปมันจะได้เปลืองพื้นที่ได้เยอะ อ่าทำเอง นะ古大桥历来都将变来浦东，他们谈邓小平เลยนะ邓小平邓小平แล้วนะคะของเซี่ยงไฮ้นะ เราข้ามสะพานไปก็จะเป็นเมืองใหม่แล้วเห็นไหมหอไข่มุก เห็นไหม ที่มีสีชมพูชมพูเดี๋ยวเดี๋ยววนขึ้นไปก่อนที่ตึกสูงๆอันนั้นแหละสูงๆอันนั้นเรียกว่า上海ทาวเวอร์ เอ่อทั้งหมดมีหนึ่งร้อยสามสิบสองชั้นมีหกร้อยสามสิบสองเมตร นะหกร้อยสามสิบ หกสามสองเมตรนะคะจุดชมวิวจะอยู่ชั้นที่หนึ่งร้อยสิบแปดนะคะห้าร้อยสี่สิบหกเมตร อ่าห้าร้อยสี่สิบหกอันนี้เอ็กซ์โปนะ มิเตอร์วันนี้เห็นไหมกี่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 องศาก็ไม่รู้ดูตัวเลขที่หมุนอยู่อ่านะคะ แล้วก็ เอ่อส่วนตรงที่แท่งเขาแท่งสีแดงๆนะคะอันนั้นเป็นหอจีนนะคะเอ่อใช้ เอ่อเอ่อไม้อะห้าสิบหกแท่งนะคะหมายความว่าห้าสิบหกสีขาวส่วนที่เปิดใหม่ก็เป็นสวนแสดงเอ่อเซ็นเตอร์วัฒนธรรมของเซี่ยงไฮ้ แล้วตรงเนี้ยดูไปทางซ้าย หอไข่มุกสีชมพู เห็นอยู่ใช่ไหมสีชมพูไม่มีไข่มุกเม็ดไหนใหญ่เท่าเซี่ยงไฮ้เลยนะคะเพราะว่าตา上海แล้วสูงสูง上海ทาวเวอร์แล้วก็ตรงกลางเหมฉียาตรงกลางเหมฉียาจินเมาทาวเวอร์แปดสิบแปด เมตรชั้นสี่ร้อยยี่สิบเมตรแล้วก็มีตึกที่เปิดขวดเห็นไหมเห็นอยู่ใช่ไหมตึกที่เปิดขวดอันนี้เป็นของญี่ปุ่น ดูจากรูปร่างของรูปทรงของตึกนะคะคล้ายๆเป็นแบบซามูไรเขาจะมาผ่าศิลปินของเซี่ยงไฮ้ข้างบนสมัยก่อนไม่ใช่เป็นสี่เหลี่ยมนะเป็นกลมๆนะคะเขาจะมาดูดซับที่ในเมืองเซี่ยงไฮ้อีกแต่ช่างเสียที่เมืองจีนดูออกให้เขาแก้ใหม่ ให้เขาทำเป็นสี่เหลี่ยม
อ้าว
สี่เหลี่ยมก็คือคล้ายๆเหรียญเปล่าเงินทองในสมัยโบราณ
อ๋อ
ตอนแรกเขาจะมาผ่าศิลปินที่เซี่ยงไฮ้ดูดซับเมืองเซี่ยงไฮ้
อ่า
ตอนหลังจีนเก่งกว่าให้สร้างเป็นสี่เหลี่ยมเอาเงินทองไปทับอยู่บนตึกก็เท่ากับว่าเป็นทับ
ของร้านเรานะเป็นสมุนไพรจริงธรรมชาติไม่มีผลข้างเคียงยาทุกตัวที่เราเสือกลับไปนะก็ผ่าน จี เอ็ม พี คนไทยนะเราเรียกว่าเป็น โอ โย ค่ะเมื่อวันที่เรามาถึงร้านเรานะเราจะมีโบชัวภาษาไทยเจให้ดูนะคะในโบชัวน่าจะมียาหลายตัวนะเป็นเพื่อนคนไทยเราฝากเสือแล้วใช้เป็นประจำค่ะ
ได้ได้เลยเหรอ
对，看的，上次泡球。
อ่ะพี่ช่วยเช่เช่หน่อยอ่ะ
แช่เท้าหรือแช่ตัวก็ได้นะคะกล่องนี้นะคะข้างในหน้าตาน่าจะแบบนี้ค่ะ เป็นทรงๆนะคะหนึ่งกล่องและข้างในนะ มีสองห่อหนึ่งห่อน่าจะมีสิบห้าซองรวมกันสามสิบซองเลยนะคะเราเอาไปแช่ใช้ง่ายใช้สะดวกไม่ต้องแช่ทุกวันนะคะหนึ่งอาทิตย์นั้นเราแช่สองถึงสามครั้งก็พอครั้งละก็ใส่ยาซองเดียวใส่น้ำร้อนนะคะประมาณสี่สิบองศาแช่นานนะสิบห้านาทีก่อนนอนไปแช่ดีกว่าเพราะก่อนนอนแช่แล้วช่วยนอนหลับเหมือนบางท่านหลับไม่ดีหลับไม่ค่อยสนิทหลับยากนะคะอันนี้เอาไปแช่ก่อนนอนแช่เสร็จแล้วกลางคืนจะหลับดีขึ้นแล้วตอนเช้าตื่นมานะร่างกายก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นนะคะมีนะบัวหิมะสรรพคุณนะที่ดังที่สุดนะกับลูกเคยทาแก้น้ำร้อนรั่วน้ำมันรั่วไฟไหม้ตามร่างกายนะคะเมื่อตั้งแต่ประมาณยี่สิบแปดปีที่แล้วเมืองไทยกรุงเทพกรุงเทพเป็นนะตัวอุบัติเหตุครั้งหนึ่งมีหลายร้อยท่านนะตัวไฟไหม้ตามร่างกายรัฐบาลจีนเขาหารู้แล้วก็เอายาปูหิมะช่วยอุบัติเหตุครั้งนั้นหลังจากนั้นนะเริ่มคนไทยแล้วก็จำชื่อได้ยาปูหิมะแล้วตั้งแต่อุบัติเหตุครั้งนั้นนะคะหลานเรานะเป่าสู้ถังนะคะในทั่วโลกค่อยๆตามมาเลยนะคะเหมือนบางท่านนะมากับทัวร์แล้วช้อปปิ้งเออไปฟาเซียงไห้นะคะเขาก็ลงมาถึงหลานเรานะคะตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลย หรือว่านอกจากเอาไปทาแก้น้ำร้อนรั่วน้ำมันรั่วบัวหิมะเอาไปทาหน้าก็ได้ทาหน้านะแก้สิวฝ้าตกกระกระเลือด แต่ว่าทาหน้านะคะไม่ใช่ทาไปทั่วหน้าเล่นสิวเล่นฝ้าทาที่สิวเลยนะคะ
เย็นๆใช่ไหมคะ อ่าเย็นๆนะคะเดี๋ยวเราจะ เอ่อกลับมาได้ขอให้เรานะคะสวยงามเลยค่ะดีมากเลยค่ะทำความสะอาดแล้วนะคะเดี๋ยวเข้ามือแล้วค่ะ ใส่กระเป๋าเลยค่ะเอ๊ะชิ้นนี้นะคะหยกจีนทุกท่านมาดูชิ้นนี้เราดูชิ้นนี้นะคะเป็นหยกพม่า ชิ้นนี้หยกพม่านะคะหยกจีนกับหยกพม่าต่างกันอยู่ข้างในนี้ไหมคะ อยู่ที่สีแล้วก็ยังมีไหมคะ เอ่อโอเคนะคะจริงๆนะคะ ไม่ใช่อยู่ที่สีอยู่ที่ความแข็งมากกว่านะคะไอ้หยกจีนนะคะเขาบวชกว่าหยกพม่าเขาแข็งกว่านะคะ อย่างนี้นะคะเออโอเคงั้นตอนนี้เราเป็นชั้นสองนะคะเดี๋ยวชั้นล่างนะคะหนาวเป็นชั้นสองเลยนะคะเชิญเลยค่ะ น้อยค่ะ
มังกร
ค่ะ